สวัสดีครับท่านครับ เมนูวันนี้นะครับก็เป็นเมนูเนื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูเนื้อย่างนะครับ ก็สั่งจากร้านแถวๆบ้านนะครับ ก็จะมีผักให้นะครับ ก็จะเป็นโหระพานะครับ แล้วก็กะหล่ำนะครับ เป็นผักแกล้มนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมนูซอยจุ๊นะครับ ก็เป็นเนื้อวัวนะครับ แล้วก็สะใบายนางนะครับ แล้วก็มีตับนะครับ ก็ซอยมาบางๆนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้นะครับ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวนะครับ ผมไม่ค่อยชอบทานขมเท่าไหร่นะครับก็เลยสั่งน้ำจิ้มเปรี้ยวนะครับ สีสันก็น่าทานนะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ เราก็เริ่มจากสะใบายนางก่อนนะครับ เอาไปจุ่มกับน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับ ให้น้ำจิ้มเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็ชิมนะครับคำแรก ส่วนคำที่สองนะครับ ก็เป็นตับนะครับ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มเหมือนเดิมนะครับ แล้วชิม ส่วนคำที่สามนะครับ ก็จะเป็นเนื้อนะครับ แล้วก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มครับ จุ่มน้ำจิ้มให้ฉ่ำๆนะครับ ให้เข้าเนื้อนะครับ ให้ถึงเครื่องนะครับ แล้วก็ชิมนะครับ แล้วเราก็ลองเป็นเนื้อบ้างครับ เนื้อย่างนะครับ ก็จุ่มน้ำจิ้มฉ่ำๆนะครับ เหมือนกันนะครับ เพื่อให้น้ำจิ้มเข้าเนื้อนะครับ แล้วเราก็ทานนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งเป็นเนื้อติดมันนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็รับประทาน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ